ลูกข่างเบนแฮมนั่นเอง
โอ้เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ
ถ้าหากเราหมุนเจ้ากระดานแผ่นนี้แล้วก็จะเกิดภาพใหม่ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอ
นี่นะเจ๋งไม่เบาเลยนะ
เอาละครับ
อ๋อนะ
ถ้าจะได้ใครเป็นคนหมุนก็ต้องเป็นคุณกอรินั่นแหละครับว่าเป็นผู้ชายที่แข็งแรง smart มาก
ครั้งแรกของผมเลย
ใช่
ฮะ
เอาเลย
เข้าใจแล้วครับเอาละแค่หมุนเจ้าแผ่นนี้ก็พอ
ใช่ครับ AKB ทั้งสองคนก็ขยับ
นะฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็หมุนได้เลยหมุน
ฉันก็เริ่มเลยนะ
เอาเลยเริ่มได้
เลย
อุ้ยโทษทีนะครับเอากลายว่าเป็นผมหมุนแทนอะ
โอ้โหเอ้ยบ้าจริง
อะไรกันเนี่ยโท
เฮ้ยเล่นอะไรของนายเนี่ย
ษที งงแม่เอาละครับ จะเริ่มหมุนแล้วครับ หมุนแล้วนะครับ
นั่น เริ่มเห็นอะไรบ้างแล้ว นี่ครับดูตรงกลางนี่ให้ดีนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเร่งให้มันเร็วขึ้นนะ
เห็นสีอะไรกันไหมครับ
ฮะ
สีเหลือง สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ไหมครับเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ
เหรอ
แล้วตรงกลางล่ะครับสีอะไรครับ
สีแดงสีแดงใช่ไหมคะ
สีแดงนะครับ
เฮ้ย
แต่คุณกอริที่หมุนอยู่ข้างหลังคงจะไม่เห็นอะไรแน่เลยนะครับ
เห็นได้ยังไงเลย
<laughs> เมื่อกี้เห็นสีเหลืองกับสีแดงด้วยนะครับ
เริ่มหน้ามืดละ
เป็นไปได้ไงยังไงอะ
ใช่แล้วล่ะถ้าได้เป็นแค่สีขาวดำเนี่ยว่าทำไมจะได้เห็นเป็นสีอื่นได้ด้วยนะ
ขอบคุณที่ช่วยหมุนนะครับ
อุ้ยทำไงอะ
เอ้ ยโถยมีแต่สีดำกับขาวนะฮะไม่เข้าใจเลยอ่ะฮะ
โอ้ย
ถ้างั้นเรามาฟังคำอธิบายจากเต่าไหกันดีกว่านะครับมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วนะมันจะไม่มีคำอธิบายอะไรเลยล่ะคุณเอ้ย
โอ้โห
อ้าว
อุตส่าห์รอฟังนี่
เอ๋ เบิร์ด
เลย
โอ้
นี่นะ
โอ้ย
เจ็บนะ
พอแล้วมั้งฮะคอพับแล้ว
ก็เรื่องนี้นะมันจะไม่มีข้อพิสูจน์จริงๆนี่นะ
เอาเหรอ
คืองี้นะในตาของเรานะมีเซลล์สลับแยกแยะสีอยู่ก็เลยมีความเร็วในการตอบสนองสีแต่ละสีไม่เท่ากันยังไงล่ะ
อ๋อเหรอ
พอเจอสีที่สลับไปมาเข้าการตอบสนองก็เลยล่าช้าตามไปด้วยตาของเราก็เลยเห็นเป็นสีหลายๆสียังไงล่ะสิ่งนี้ยังถือเป็นเรื่องพิศวงอยู่และแต่ละคนก็มองเห็นสีไม่เหมือนกันด้วยนะ
เอ๊ะ
อ๋อ เมื่อกี้เหรอ
ป้ายที่หมุนเมื่อกี้เนี่ยบางคนก็เห็นเป็นสีแดงบางคนก็เป็นสีเหลืองก็แล้วแต่ใครจะเห็นกันแล้วกันนะ
อ๋อ
ที่เห็นสีเดียวกันก็มีใช่ไหมคะ
เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าเห็นเป็นสีแดงก็จริงนะแต่ว่าผมเห็นบางคนกำลังหมุนอย่างยากลำบาก
เหนื่อยอะสิ
แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ
รู้สึกเลยใช่ไหมล่ะโถย
ก็เป็นผู้ชายนี่
จริงด้วยนะ
แล้วบอกว่าสีเหลืองแง่ๆเลยด้วยอะ